ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับน้องๆหนูๆทุกท่าน ทุกคนกันด้วยนะครับ
Chegou a hora,
วันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับนะวันนี้นะครับพี่ก็มาเฉลยกิจกรรมควิกนั่นเองนะครับก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 กันแล้วนะครับหรือสัปดาห์ที่5วะนะครับผมก็วันนี้นะครับพี่ก็มาเฉลยถูกทุก
Chegou a hora,
ข้อเลยนะครับผมสำหรับใครที่รอคำตอบอยู่ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับพี่มีแจกทุกคลิปก็คือแจกเพชรนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่พาย้อนไปแจกเพชรนั่นเลยนะครับผมอ่ะโอเคก็กดเข้ามาที่หน้าสุ่ม
solta o som.
random คอมเมนต์ YouTube นั่นเองนะครับก็พี่เอาลิงก์ที่ลงเมื่อวานนะครับผมคลิปที่ลงเมื่อวานเนาะก็จะเป็นปืน XM8 นั่นเองนะครับผมมีทั้งหมดเนี่ย181 คอมเมนต์นะครับผมก็ระบบคัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ดูจบนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ชื่อเฟซนะครับผมโอเคเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับว่าจะคือใครนะครับผมเรามาดูกันเลยปึ๊บ อ่ะคนแรก อ่ะโอเคได้ที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นน้องคนนี้เลยนะครับผม อยากได้เพชรครับผมก็มี UID นะครับแล้วก็ชื่อเฟซนะครับชื่อเฟซว่าต้นนะครับผมเดี๋ยวพี่เติมให้เลยน้องชายนะครับผม พี่เติมจริงแจกจริงนะครับผมก็ดูสลิปได้เลยนะครับผมพี่ก็อัดคลิปตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมแล้วก็มาอัดต่อในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเข้าระบบไปนะครับผมนี่เป็นน้องสิงห์ขนองนานั่นเองนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับฟรีๆพี่ย้ำว่าฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่ทำถูกกติกาเท่านั้นนะครับก็คือกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อยู่ดีคอมเมนต์ชื่อเฟซใต้คลิปนี้เลยแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบที่สำคัญนะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบเท่านั้นเองนะครับโอเคเราเริ่ม แจกกันเลยดีกว่านะครับกดยืนยันไปเลยนะครับ3 2 1ไปครับผม พึบ สักครู่นะครับเน็ตพี่ค่อนข้างช้านะครับผมนี่นะครับผมก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับได้แล้วนะครับผมเห็นไหม <laughs> มันเด้งไปไหนมาเนี่ยก็น้องคนนี้ได้เลยที่เรียบร้อยนะก็คือน้องสิงห์ขนองนานั่นเองนะครับผมก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้แบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ยูเดียมเมนต์ชื่อเฟซใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคก็แจกวันที่เรียบร้อยนะครับผมก็กดเข้ามาที่เกมกัน ต่อเลยนะครับผมก็
Chegou a hora, solta o som.
ก่อนจะไปเฉลยกันนะครับพี่ขอคนละ1ไลค์กันก่อนเลยนะครับพี่ขอคนละ1ไลค์กันก่อนเลยนะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ชื่อเฟซใต้คลิปนี้เลยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือ ดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับถ้าใครดูไม่จบพี่ก็ไม่แจกนะครับระบบจะตัดออกทันทีนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขอรับของตรงนี้ก่อนนะครับผมก็เป็น รางวัลประจำวันนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเราไปเฉลยกันดีกว่านะครับผมนะก็กดเข้าไปที่ประกาศเลยนะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาที่ e-sport quick นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับผม พึบนะครับผมจากนั้นรอสักครู่แล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับตรงปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่รอสักครู่นะครับปึ๊บ
ก็เรามาดูในส่วนข้อแรกกันเลยนะครับผมก็คือคำถามข้อแรกนะครับทีมใดคว้าโบย่าถึง 2 ครั้งนะครับจากการแข่งขัน วันที่ 11 นั่นเองนะครับ Day 11 นะครับเราก็ตอบไปเลยนะครับแบบมั่นใจไปเลยก็คือข้อแรกนั่นเองนะครับตรงนี้เลยนะครับผมข้อแรกทีมแรกเลยนะครับผมกดไปเลยปึ๊บนะครับผมจากนั้นยืนยันคำตอบครับผม ปึ๊บนี่นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับยินดีรับไปเลยนะครับเรากดยืนยันไปนะครับในส่วน ข้อที่2นะครับจากตารางนะครับผม ของ Day 13 นะครับทีม เคลกี้นะครับผมเก็บคะแนนรวมไปได้ทั้งหมดกี่คะแนนนะครับเราก็ตอบแบบมั่นใจไปเลยนะครับก็คือ803 คะแนนนั่นเองนะครับเราก็ตอบไปเลยนะครับปึ๊บนะครับยืนยันคำตอบครับผมปึ๊บนี่เลยนะครับก็คือถูกต้องนะครับผมตอบถูกยินดีด้วยนะครับรับไปเลยนะครับเรากดยืนยันไปเลยตอนนี้ก็ได้เป็น10คะแนนแล้วนะครับเรากดรับไอเทมไปเลยนะครับปึ๊บนะครับผมกดยืนยันไปเลยปึ๊บนี่นะครับก็ไอเทมนะครับก็จะอยู่ในกล่องจดหมายนั่นเองนะครับเข้าไม่เกิน10หรือ5นาทีนะครับก็อย่าลืมกดรับใน กล่องจดหมายด้วยนะครับโอเคนะครับเข้าไปในเกมกันเลยนะครับ โอ เค
Solta o som.
นะครับก็เฉลยไปที่เรียบร้อยนะครับก็คือถูกทั้ง2ข้อเลยนะครับก็คือ เฉลยไป2ข้อแล้วนะครับใครที่ตอบถูกแล้ว เข้า
Chegou a hora,
นะครับผมก็ อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่ไว้ได้เลยนะครับเพราะว่า
solta o som.
EP หน้าเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยทุกสัปดาห์เลยนะครับน้องๆไม่ต้องไปเดาไม่ต้องไปสุ่มมั่วนะครับดูพี่เฉลยให้นะครับตอบถูก 100% นะครับนะแล้วก็มีเพชรแจกด้วยนะครับที่สำคัญไม่ได้ดูฟรีนะครับผมน้องๆเข้ามาเนี่ยได้ฟรีเลยนะครับผมโอ้โหเพียงทำตามกติกาง่ายๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับผมคอมเมนต์อยู่เดียวไม่ใช่เฟซแล้วก็ที่สำคัญดูคลิปนี้ให้จบแค่นั้นเองนะครับกิจกรรมไม่ง่ายเลยนะครับโอเคเรามาดูกิจกรรมในเซิร์ฟไทยกันบ้างนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่เนาะแต่พี่พามาดูเลยนะครับผมในส่วนกิจกรรมที่ เข้ามาใหม่ล่าสุดก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับแม่นปืนโลกสถานนั่นเองนะครับผมก็จะเป็น สังหารศัตรูด้วย skin ปืนประจำวันนะครับเพื่อรับของรางวัลนั่นเองอันนี้ก็จะเป็น login 1วันนะครับผม login ก็รับไปเลยนะครับผมเป็นปืน MP40 นะครับ1วันนั่นเองนะครับแล้วก็สังหาร3 kill รับเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผม MP40 1กล่องนะครับแล้วก็7 kill เนี่ยนะครับผม2กล่องนะครับ15 kill รับไป3กล่องนะครับแล้วก็25 kill เนี่ยรับ4กล่อง เลยนะครับผม แล้วก็ ในส่วนที่มาใหม่อีกก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมโอเคนะครับเรามาดูในส่วนร้านค้ากันบ้างที่เข้ามาใหม่มีอะไรบ้างนะครับจะเป็นในตัวนี้เลยนะครับผมนี่ก็เข้ามาตั้งแต่วันที่10เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมผู้นำโลกวิญญาณสาวนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวละครที่มาใหม่นั่นเองนะครับนี่นะครับผมก็ใช้ คูปองนะครับผม Diamond Royale นั่นเองในการหมุนนะครับผมก็หรือว่าใช้เพชรก็ได้นะครับผม60เพชรนะครับ1ครั้งนะครับแล้วก็600เพชรเนี่ย10ครั้งบวก1ครั้งก็เป็น11ครั้งนั่นเองนะครับผม ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับมีตัวละครมี ผึกคิตตันมีเศษผึกคิตตันนะครับแล้วก็หน้ากากตัวนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรหล่อเลยนะครับผมพี่บอกเลยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีในส่วนที่พี่ทำคลิปไป เมื่อวานนี้นะครับผมเมื่อวานนี้ก็จะเป็นตู้สุ่ม EVO นะครับตู้สุ่ม EVO ของ ปืน XM8 นั่นเองนะครับก็จะเข้ามาอีกในภายใน3หรือ2วันนี้แหละนะครับผมก็รอตัวนี้ออกหมดก่อนนะครับผมก็จะเข้ามานะครับน้องๆเตรียมคูปอง EVO ได้เลยนะครับ เต <laughs> รียมคูปองสีส้ม EVO ไว้สุ่มได้เลยนะครับหรือว่าเตรียมเพชรไว้ได้เลยนะครับมีหมดเยอะแน่นอนพี่บอกเลยนะครับผมโอเคนะสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ พี่จะพามาดูนะครับสำหรับ skin ปืนที่เราจะได้ในการตอบคำถามคลิกนั่นเองนะก็จะเป็น ลูกซองตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยถาวรเลยนะครับผมให้ดูชัดๆนะครับนี่เลยนะครับก็สวยงามเลยนะครับเป็นสีแบบ สีฝุ่นนะครับสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับมีหัวกะโหลกตรงกลางด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ค่า stat นะครับผม stat หรือ stat ค่าฐานะปืนนะครับเป็น damage +1นะครับอัตราการยิง-1นะครับแล้วก็ระยะบวก2นั่นเองนะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับของฟรีใครจะไม่อยากได้นะครับผมก็ได้ยกเซิร์ฟแน่นอนสำหรับใครที่ตอบคำถามครบ14คะแนนนั่นเองนะครับผมใครที่ไม่ครบก็น่าเสียดายไปนะครับผมใครที่มาดูตั้งแต่พี่ทำแรกๆเนี่ยนะครับพี่ทำเฉลยแรกๆก็ได้คะแนนเต็มแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่เฉลยถูกทุกข้อไม่มีข้อไหนผิดเลยนะครับผมสำหรับใครตอนนี้ยังทันนะครับผมสำหรับ ใครที่
Chegou a hora, solta o som.
อยาก ให้พี่เฉลยแบบนี้อีกก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ดูดีคอมเมนต์ชื่อเฟซลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับผมครบ 1,000 ไลค์ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับพี่แจกอีกทันที 1,000 เพชรกันไปเลยฟรีๆแล้วพี่สุ่มแจกเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่ก็จะมาแจกในส่วนบัตรสร้างห้องด้วยนะครับพี่ยังไม่แจกเลยนะครับผมก็รอมาสิ้นเดือนนี้นะครับเพราะว่า รอมาสิ้นเดือนนี้แหละนะครับผมพี่ขอ รวบรวมอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นบัตรสร้างห้องเลยนะครับเดี๋ยวพี่ดูก่อนอยู่ตรงไหนนะครับผมก็จะเป็นในส่วนแพ็กเกจหรือเปล่าวะ แฟชั่นหรือคอลเลคชัน คู่หู item นี่เลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนบัตรสร้างห้อง150เพชรนั่นเองนะครับพี่จะแจกประมาณ 4-5 รางวัลนี่แหละนะครับที่ฉลอง 50,000 sub ที่ผ่านมานะครับพี่ก็เลยแล้วตอนนี้ก็จะไป 60,000 sub แล้วนะครับเดี๋ยว 60,000 sub ก็จะมีแจกอีกแน่นอนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะครับพี่มีแจกทุกคลิปเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่ ตอบถูกแล้วอย่าลืมนะ
Chegou a hora,
ครับทำตามกติกาใครอยากได้เพชรทำตามกติกาด้วยนะก็คือกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์
solta o som.
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อยู่ดีคอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ